ละครชีวิตรักสะใภ้ซ่าแม่ย่าแสบตอนที่ 5 จากความเดิมตอนที่แล้ว คุณนายจีราได้เตรียมว่าที่ลูกสะใภ้เอาไว้ต้อนรับลูกชายที่กำลังจะเรียนจบ เพราะคิดว่าอภิรดีเรียบร้อย งดงาม แต่ความจริงแล้วกลับตรงกันข้าม ทางด้านอภิรดีเอง หญิงสาวก็กำลังเตรียมตัวจะเข้านอน เธออยู่ในชุดนอนเรียบร้อย ทำให้ผู้เป็นแม่พอใจ อย่านอนดึกนะจ๊ะลูก เดี๋ยวอ่ะ หน้าตาจะไม่สดชื่นแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ ยังไงหนูดีก็นอนไม่เกิน2 ทุ่มหรอกค่ะ แต่ว่าหนูดีขออ่านหนังสืออีกสักหน่อยนะคะ ขยันจังเลยลูกแม่ พักผ่อนซะบ้างเถอะลูก กลางวันก็อ่าน กลางคืนก็ยังจะมาอ่านอีก ก็หนูดีอยากได้เกียรตินิยมมาฝากแม่นี่คะ น่ารักจริงๆลูกคนนี้ ไม่ได้เกียรตินิยมแม่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกลูก แต่เอาเถอะเพื่อความสบายใจของลูก อย่าลืมดื่มนมก่อนนอนด้วยนะจ๊ะ ได้ค่ะแม่ ดื่มนม1 แก้วก่อนนอน แปรงฟันก่อนนอน จะได้หลับสบาย หนูดีจำคำสอนของคุณแม่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ โอ้ยน่ารักจริงๆ ลูกรักของแม่ ใครจะโชคดีมีลูกสาวเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้เหมือนแม่ เป็นไม่มี หลังจากที่ผู้เป็นแม่ได้ออกไปแล้ว หญิงสาวก็สลัดชุดนอนทิ้ง แล้วแอบแต่งตัวสวยเปรี้ยวเฉียว ปีนหน้าต่างห้องลงมา เพื่อหนีออกไปเที่ยวผับกับเหล่าเพื่อนๆ เธอกินทั้งเหล้าทั้งนัวเนียผู้ชาย มาแล้วเจ้ามาแล้วมาแล้ว วายหนังชะนีมาแล้วเลยยะ ตายอีตุ๊ดสวยมาเร็วกว่าฉันอีกนี่ยะ หุบปากเดี๋ยวนี้นั่นนางหนูดีปลอม เลิกเรียกฉันว่าตุ๊ด ให้เรียกได้คำเดียวว่าสวย โอเคนางสวย ดื่มอะไรดีวันนี้ เดี๋ยวนางหนูดีเลี้ยงเอง อ๋อยเพื่อนสาวเลิศ <laughs> ว่าแต่แม่แกรู้ไหมเนี่ยว่าแกหนีมาเที่ยว โอ๊ยแม่ฉันน่ะหลับตั้งแต่2 ทุ่มไม่รู้หรอก ฉันให้เงินยามหน้าบ้านคนละ500รับรองปิดปากสนิทไม่กล้าพูดหรอก เพราะว่ารายได้จากฉันเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมากกว่าค่าเฝ้ายามซะอีก รายนะอีนางหนูดีปลอม ปากเหรอที่พูดตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ แล้วหญิงสาวก็ทั้งดื่มทั้งเต้นกับกลุ่มเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน ทางด้านไคลี่กับก้อง ความรักก็กำลังสุกงอมเต็มที่ ทั้งคู่วางแผนที่จะกลับไปแต่งงานกันที่เมืองไทย แต่ก้องต้องหนักใจ เพราะเผลอรับปากแม่ไว้ว่าจะไม่มีแฟนเป็นคนต่างชาติ คิดอะไรอยู่หรอคะที่รัก หน้าตาดูไม่ค่อยดีเลย คิดเรื่องของเราจ้ะ แม่ผมเขาไม่อยากได้ลูกสะใภ้เป็นคนต่างชาติ ผมก็เลยกลัวว่าท่านจะมีปัญหากับคุณ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ฉันเป็นคนที่มีความอดทนสูง ฉันจะพยายามเอาความดีเข้าสู้นะคะ ขอบคุณมากนะ เพื่อความรักของเรา ไคลี่ต้องอดทนมากๆนะจ๊ะ แน่นอนสิคะ ไคลี่จะอดทนนะ ว่าแต่คุณแม่ของคุณเนี่ยร้ายแค่ไหนกันคะ ผมก็ไม่เคยเห็นแม่ตอนร้ายๆหรอกนะ ปกติแม่ผมก็ใจดี แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใจดีเฉพาะกับผมหรือเปล่า แต่ผมอาจจะมองในแง่ร้ายไปก็ได้ บางทีท่านอาจจะรักคุณตอนที่เห็นเลยก็ได้นะ ฉันก็ได้แต่หวังอย่างนั้นค่ะ แล้วคุณนายจิราก็เดินทางมาเซอร์ไพรส์ลูกชาย พร้อมกับอภิรดี หญิงสาวพอใจในรูปร่างหน้าตาของเขามาก แม่ เซอร์ไพรส์ดีใจไหมจ๊ะลูกรักที่แม่มาหานะ แม่มาได้ยังไงครับ ทำไมไม่โทรบอกผมก่อน โทรบอกแล้วจะเซอร์ไพรส์ได้ยังไงล่ะลูก แม่ก็อยากรู้ว่าไม่มีแม่อยู่คนเดียวแบบนี้ ลูกของแม่อยู่ยังไง ครับ แล้วนี่ใครครับแม่ แหม จำน้องไม่ได้หรือไง น้องหนูดีไงลูก น้องหนูดีลูกน้ามาริสาไง น้องเขาอยากมาเที่ยวญี่ปุ่น ไหนๆแม่ก็มาหาลูกแล้วก็เลยชวนมาด้วยกันเลย ลูกจะได้พาน้องเที่ยวไงจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่ก้อง ตัวจริง หล่อกว่าในรูปเยอะเลยนะคะ ขอบคุณมากครับ น้องหนูดี ทำไมทำหน้าไม่ดีใจ หรือว่าซ่อนใครไว้ในบ้าน บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีครับแม่ ผมไม่ได้ซ่อนใครไว้ ที่รักคะ อาหารพร้อมแล้วนะคะ อุ๊ย ใครน่ะ หล่อนเป็นใคร กล้าดียังไงเข้ามาอยู่ในห้องลูกชายฉัน ฮะ ดูสิ แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย ฉันเป็นคนรักของเขาค่ะ คุณแม่เป็นแม่ของพี่ก้องใช่ไหมคะ อะไรนะ คนรัก โอ้ย แม่จะเป็นลม แม่ครับ แม่ แม่ คุณนายจีราเป็นลมล้มพับไป พอฟื้นขึ้นมา ก็ดุด่าลูกชาย แกทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไง แกรับปากแม่ว่าจะไม่มีแฟน แต่แกกลับมี แถมยังเป็นคนต่างชาติด้วยอะ ผมขอโทษครับแม่ แต่ผมกับไคลี่รักกันจริงๆนะครับ เธอเป็นคนดี ดีมาก คนดี คนดีบ้าบออะไร แม่ไม่ชอบ แม่ไม่เอา แม่จะเอาหนูดี น้องเขาทั้งน่ารัก นิสัยดี แต่ผมไม่ได้รักหนูดีนะครับแม่ ผมรักไคลี่ ไม่รู้ล่ะ แม่ไม่รับ ไม่รับทั้งนั้น ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาจะหอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับผู้ชายฮะ แต่เธอท้องกับผมนะครับแม่ ท้องกับผม แม่จะปล่อยให้เธอเลิกกับผมแล้วพาหลานไปตกระกำลำบากได้ลงคอเหรอ อะไรนะ นี่แกชิงสุกก่อนหาม มีอะไรกันก่อนแต่งด้วยเหรอ โอ้ยอยากจะเป็นลมรอบสอง นะครับแม่ ผมรักไคลี่ เรารักกัน ให้ผมแต่งงานกับไคลี่นะครับ ได้ แม่ให้เวลาแก6 เดือน ถ้าแม่นั่นทำให้แม่รักไม่ได้ แม่ก็ไม่ยอมรับ ครับแม่6 เดือนก็6 เดือน ก้องยินยอม เพราะมั่นใจว่ายังไงเสีย คนรักจะต้องทำให้แม่ของเขารักได้แน่นอน ทางด้านอภิรดีเองก็เดินมาหาไคลี่ แล้วส่งยิ้มหวานๆให้ คุณเป็นคนรักของพี่ก้องจริงๆหรือคะ ใช่ค่ะ เราสองคนรักกันมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ แหม แล้วทำไมคุณป้าเขาถึงไม่รู้เรื่องเลยล่ะคะ ทำไมพี่ก้องถึงไม่ยอมบอก ต้องให้คุณป้ามาเห็นเอง ฉันว่ามันยังไงยังไงอยู่นะคะ ฉันไม่ทราบหรอกค่ะ ข้อนั้น แล้วคุณล่ะคะ เป็นใคร ฉันก็เป็นผู้หญิงที่แม่พี่ก้องอยากให้แต่งงานกับพี่ก้องนะคะ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณไคลี่ คนอย่างหนูดีไม่เคยคิดจะแย่งสามีของใคร ขอบคุณนะคะ คุณหนูดี โล่งใจไปทีค่ะ เพราะฉันไม่อยากสู้รบปรบมือกับใคร แหม พูดจาสกลัวเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดหนูดีอยากได้พี่ก้องขึ้นมา คุณจะทำยังไง ก็ต้องแย่งมาสิคะ คนรักของเรา ทำไมเราจะต้องให้คนอื่นมาแย่งด้วยล่ะ ในเมื่อผู้ชายเขารักเรา เราก็ต้องต่อสู้เพื่อเอาเขากลับมาเป็นของเราค่ะ แหม เก่งจังเลยนะคะ หนูดีอยากจะเก่งเหมือนคุณจัง แต่หนูดีเป็นคนไม่สู้คน หญิงสาวบอกแล้วยิ้มร้าย ยากๆแบบนี้สิดี สนุกท้าทาย เพราะยังไงเธอก็จะต้องแย่งก้องมาเป็นของตัวเองให้ได้ แล้วชายหนุ่มก็บอกเรื่องที่เขาโกหกแม่ว่าไคลี่ท้องให้เธอรู้ ทำให้ไคลี่ตกใจมาก ตายแล้วคุณไปบอกท่านแบบนั้นได้ยังไงคะก้อง ฉันไม่ได้ท้อง แล้วฉันก็ไม่ได้มีอะไรกับคุณด้วย เราก็มีอะไรกันจริงๆสิที่รักเราจะได้มีลูกไง บ้าไม่เอาหรอกฉันจะมอบตัวและหัวใจให้คุณในวันแต่งงานเท่านั้นฉันบอกแล้วไงคะ ผมไม่เคยเจอฝรั่งแบบคุณเลยนะมีฝรั่งที่ไหนเนี่ยที่เขายอมมอบตัวให้คนรักในวันแต่งงานเนี่ย ก็เพราะฉันไม่เหมือนใครไงคะไม่งั้นคุณจะรักฉันเหรอ ก็ได้ก็ได้แต่คุณต้องแกล้งทำเป็นคนท้องให้แนบเนียนนะถ้าแม่รู้ว่าผมโกหกผมตายแน่ ฮะ แล้วไคลี่ต้องทำยังไง เหม็นอาหารแล้วก็อาเจียนไงอุ้ยแม่ผมมาแล้วนะ ฮะ ไคลี่ตกใจแล้วแกล้งวิ่งเข้าห้องน้ำทำเสียงอาเจียนโอกอาก เอือเอือเอือ เอือ โอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดหัวจังเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับสะใภ้ซ่าแม่ย่าแสบค่ะมาดูกันนะคะว่าแม่ย่าคนนี้จะเป็นยังไงแล้วลูกสะใภ้จะแสบสักแค่ไหนค่ะอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ